กลับมานะคะกับช่วงของ guru motoring ค่ะในช่วงนี้คุณเจนะคะได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์คุณอภิชัย สุรนาถกิติธรนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท mobius motorbike จำกัดค่ะแล้วก็จะบอกว่าเขาทำการเปิดโชว์รูมใหม่เป็นโชว์รูมที่เปิดอยู่ที่บริเวณถนนศรีนครินทร์นะคะกับ
ครับ
รถคาวาซากิ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งมีความพิเศษค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ธรรมดาตรงที่ว่าปกติแล้วเนี่ยก็ รถที่มันเป็นรุ่นแบบ top top อะไรอย่างเงี้ย
รุ่น top top รุ่นรุ่น high-end อะไรพวกเนี้ยครับ
ไฮไฮ อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่มีนะ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีรถ demo ให้ทดลองขี่กันเท่าไหร่
ให้ทดลองเออแต่ว่าที่เนี้ย
แต่ที่นี่ครับ
พิเศษ
เขากล้าการันตีว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่สามารถไปลองขี่เจ้า
ค่ะ
Ninja แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์
โอ้
รุ่นตะกี้แหละครับที่เราที่คลิปตะกี้แหละครับ
รุ่นเมื่อกี้นี้แหละที่ ที่เรานำมาออกอากาศคุณผู้ชมไปก่อนที่จะปิดเบรกโฆษณาไปนะคะคือรุ่นนี้เนี่ยจริงๆเราไม่ได้แบบจะ
ใช่ครับ
ทดลองอะไรกันได้ง่ายๆไม่ได้แบบให้ขี่กันได้ง่ายๆ
ใช่ครับ ครับ
เออเจ้าของก็น่าจะห่วงรถนิดนึงนะ
<laughs>
ล้มล้มไปอะไรเงี้ยเป็นรอยทีนึงนี่หลายตังค์นะคะ
ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวซูเปอร์สปอร์ตของคาวาซากินะครับ
ค่ะ
ที่ สานต่อ ดี เอ็น เอ ของตัวแข่งในรายการ World Superbike นะครับ ซึ่งเขาได้แชมป์สดๆร้อนๆเมื่อปีที่แล้ว
เออ
ครับ
นี่เนี่ยอยากรู้ว่าราคาเขาแบบประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ราคานะครับตัวนี้นะครับเปิดราคาขายในเมืองไทยนะครับอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ
จี๊ดเลยอ่ะ
คือคือปกติแล้วรถราคาระดับเนี้ยครับ
เออ ค่ะ
ก็จะไม่ค่อยมีให้ไม่ไม่ค่อยมีได้โอกาสได้ลองกันหรอกครับจริง
ให้ได้แบบให้ลองอ่ะเออ
ๆแล้ว
มันไม่ใช่รถยนต์นะที่จะมาแบบว่าลองขี่กันได้แบบสบายๆอันนี้มันแบบมันรถบิ๊กไบค์
นี่แหละครับเป็นความพิเศษที่ที่นำมาฝากนะครับ
ค่ะ
ส่วนจะมีอะไรเพิ่มเติม นอกจากเจ้าตัวนี้หรือเปล่า
ค่ะอ่ะ
เดี๋ยวลองไปติดตามชมกันครับ
ไปชมกันค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมานำมาทำความรู้จักกับโชว์รูมใหม่ล่าสุดนะครับของค่ายคาวาซากินั่นก็คือ mobius motorbike นะครับในด้านของความพิเศษของโชว์รูมแห่งนี้จะมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับผู้บริหารกันครับ คุณเรียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเรียกครับโชว์รูม mobius motorbike นี่ เริ่มเปิดทำการตั้งแต่เมื่อไหร่มาครับ
ก็สำหรับโชว์รูมนี้นะครับ เราก็เริ่มเปิดทำการ Grand Opening ตอนวันที่ ยี่สิบ มีนาปีนี้ครับ ก็เปิดมาตั้งแต่ไตรมาสแรกต้นปี
ในด้านของความพิเศษแหละครับเห็น ได้ข่าวว่าที่นี่มีความโดดเด่นที่ไม่ธรรมดาจนทีมงานของเราจะต้องมาเจาะข้อมูลลึกถึงที่นี่อันนั้นคืออะไรครับ
ก็สำหรับโชว์รูมของ mobius motorbike นะครับ ก็เป็นโชว์รูมที่ มีพื้นที่ใช้สอยใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับแต่ที่สำคัญที่พิเศษเลยคือในด้านของศูนย์บริการ
ครับ
ศูนย์บริการของเราเนี่ยเรามีการจัดสรรพื้นที่อยู่หนึ่งในสามของโชว์รูมทั้งหมดเพื่อรองรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์คาวาซากิทุกท่านเลยครับ
เรียกว่าในส่วนของพื้นที่ศูนย์บริการนี่ใหญ่ที่สุดของคาวาซากิทั้งหมด
เอ่อเรียกว่า พร้อมที่สุดดีกว่าครับมีความพร้อมมีพื้นที่จัดสรรเป็นส่วนแล้วก็สะดวกสบายต่อช่างในการ เข้านำรถเข้า service ทำให้การบริการเนี่ย เป็นไปได้ด้วยดี
ที่ว่าสะดวกสบายและโดดเด่นนี่มันเป็นยังไงครับคุณเลี้ยง
คือในด้านพื้นที่ใช้สอยครับเราเนื่องจากของตัวทาง ครอบครัวของเราแล้วก็ทางคาวาซากิเนี่ยเรามีประสบการณ์ทางด้านการทำศูนย์บริการการซ่อมมาเยอะครับเรามีการวางแผนมีวางแบบแปลนทำให้ศูนย์บริการของเราเนี่ย
ครับ
มันพร้อมมีอุปกรณ์พร้อมมีพื้นที่ที่ สะดวกสบายในการที่ช่างจะเอารถเข้าซ่อมได้สะดวกในการดำเนินงานซ่อมทำให้งานซ่อมเนี่ยมันเดินไปได้เร็วครับเราก็สามารถตอบรับตอบสนองความต้องการลูกค้าได้ดี
ในด้านของจำนวนแท่นซ่อม
แท่นซ่อมของเราเรามีอยู่แปดแท่นซ่อมครับแล้วก็สามารถรองรับการบริการเช็คระยะเนี่ยอย่างเช็คระยะเล็กก็วันหนึ่งได้หกสิบสี่คัน
ครับ
หรือถ้าตีเป็นเดือนก็ประมาณเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคันครับ
โอ้ หลังจากที่เปิดมาตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยครับ การตอบรับของ ความโดดเด่นของศูนย์บริการเราเป็นยังไงบ้าง
ลูกค้าแถวนี้ เดิมทีเนี่ยมีผู้ใช้รถจักรยานยนต์คาวาซากิอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เปิดใช้ศูนย์บริการมาลูกค้าให้การตอบรับดีมากนะครับเพราะว่าถ้าจะขับรถจากโซนนี้ไปที่อื่นเนี่ยก็ไกลนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยการรองรับ ก็นานบางทีต้องรอคิวของเราเนี่ยไม่ต้องรอนะครับเข้ามาตั้งแต่ต้นปีก็มีเข้ารถเข้ามาใช้บริการประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย คันแล้ว
ที่บอกตะกี้
ใช่ครับใช่
อืม ผมเห็นว่าตรงในส่วนของ ศูนย์ซ่อมเนี่ย ลูกค้าสามารถมองเห็นได้ด้วยว่าช่างทำอะไรกับรถเขาอยู่
ใช่ อันนี้คือไฮไลท์ของเราเลยครับ
ครับ
เวลาที่ลูกค้าเข้ามาในศูนย์บริการเนี่ยด้วยอันนี้คือแรงบันดาลใจของทาง ทางเราเองนะครับ เราต้องการให้ลูกค้ารู้สึกเพลิดเพลินกับการที่ได้ดูว่ารถตัวเองซ่อมเป็นยังไง หนึ่ง ลูกค้าไม่เบื่อ สอง ลูกค้าก็สบายใจด้วยว่าช่างเนี่ยเขาทำอะไรไปกับรถบ้างนะครับเห็นการซ่อมทุกขั้นตอน
อืมครับ
อีกอย่างหนึ่งก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งของตัวช่างเองเขาก็เห็นว่ามีคนมองอยู่
ครับ
เขาก็ระมัดระวังในการซ่อมรถให้ลูกค้า ทำให้งานออกมาเนี่ย ดีครับ
เห็นว่าในส่วนของตัวสต็อกอะไหล่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันที่นี่
ไม่ธรรมดาครับ คือ พื้นฐานของทาง mobius motorbike เองเนี่ยเราเรามีความชำนาญทางการซ่อมและการสต็อกอะไหล่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไหล่ ถือเป็นหัวใจสำคัญในการทำงานซ่อม ถ้าอะไหล่ไม่พร้อมงานซ่อมก็ออกมาช้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเริ่มจากตรงนั้น เมื่อเรามีความคิดแบบนี้การสต็อกอะไหล่ของเราเนี่ย เยอะมาก หนึ่งในสามของ การทำโชว์รูมของเราเนี่ยคือการสต็อกอะไหล่และรถนะครับทำให้พวกนี้
ครับ อืม
รองรับความต้องการลูกค้าได้ทุกคนครับ
นอกจากความโดดเด่นแรกเรื่องของงานบริการอะไรต่างๆในเรื่องของการ จัดแสดงรถความพร้อมในการสต็อกโมเดลรุ่นรถก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง
ใช่ จะสังเกตครับก็โชว์รูมเราเนี่ยสามารถจัดแสดงรถได้ครบทุกรุ่นนะครับก็รุ่นละรุ่นหนึ่งอย่างน้อยต้องมีสีหนึ่งให้ลูกค้าเห็นละ
ครับ อืม
นอกจากนั้นในโกดังนะครับเรามีการสต็อกรถ ให้พร้อมต่อความต้องการของลูกค้าซึ่งลูกค้าเข้ามาเนี่ยรับประกันได้เลยครับสามารถรับรถได้ทันทีมีรถรองรับความต้องการเรียบร้อย
ซึ่งที่อื่นอาจจะต้องใช้เวลารอกันสักระยะหนึ่งแต่ที่นี่
พร้อมครับคือเข้ามาเนี่ยถ้าไม่มีติดปัญหาอะไรลูกค้าผ่านสัญญาผ่านเนี่ยสามารถรับรถได้เลยครับ
โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆครับในส่วนของไฮไลท์จริงๆเนี่ยเท่า ที่ผมต้องมาคุยกับคุณเลียกในวันนี้เนี่ย ได้ข่าวว่าเป็นที่เดียว ของคาวาซากิที่มีรถรุ่น แซด เอ็กซ์ สิบ ให้ได้ลองกัน อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
อ๋อ ก็จริงครับคือ mobius motorbike เนี่ยณตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือเราเป็นศูนย์เดียว ที่มีรถจักรยานยนต์ของรุ่น แซด เอ็กซ์ สิบ ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่เนี่ยให้ลองคือตัวเนี้ย
ครับ
ความจริงแล้วก็คุยกันเยอะเหมือนกันเพราะว่า ความคิดของตัวผมเองเนี่ย ลูกค้าซื้อรถราคา หกแสน นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นตัว performance ด้วยเป็นรถ racing เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนไม่เคยลองไม่เคยจับไม่รู้ว่า รถเนี่ยมันมี feeling ยังไงไม่รู้ว่ารถมันมีสมรรถนะยังไง
ครับ
สามารถเอารถอยู่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมีความคิดว่าเอ้ยศูนย์รถจักรยานยนต์ของ Mobius เนี่ยโชว์รูมเราจะต้องมีรถ แซด เอ็กซ์ สิบ ให้ลองหนึ่งคันก็ซื้อเองครับรถผมเลยนะครับก็
อืม
ส่วนตัวเองผมก็เป็นคนชอบมอเตอร์สปอร์ตด้วยก็พอ
ครับ
รู้ว่ารุ่นนี้ออกมาก็ก็ดีใจมาก
ปิดท้ายครับคุณเลี้ยครับในด้านของวันเวลาทำการของ mobius motorbike เนี่ย เปิดทำการวันเวลาอะไรบ้างครับ
ก็ mobius motorbike นะครับเปิดทำการทุกวันเลยครับ อาทิตย์ถึงเสาร์นะครับทุกวันไม่มีวันหยุดไม่มีวันหยุดครับแล้วก็
ไม่มีวันหยุด
เปิดทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าทุกท่านที่อยู่โซนกรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับก็มั่นใจได้นะครับว่าเราเนี่ยเปิดรองรับที่จะบริการทุกท่านทุกวันครับ
ทั้งในส่วนของการขายและก็งานบริการ
ทั้งสองอย่างครับงานขายและบริการเรา
อืม
เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องห่วงเรามี full staff ครับ
ครับผม
ครบครับ
ถือว่าเป็นแห่งเดียวหรือเปล่าครับของของ dealer คาวาซากิที่ที่เปิด full ตรงนี้
เท่าที่ทราบนะครับก็ mobius motorbike เป็นโชว์รูม Kawasaki Class A เจ้าเดียวณตอนนี้ในกรุงเทพที่เปิดทำการ เจ็ด วันนะครับทั้งศูนย์บริการแล้วก็โชว์รูมครับ
นั่นแหละครับก็คือความโดดเด่นทั้งหมดของ mobius motorbike นะครับที่ผมนำมาฝากให้ท่านผู้ชมกันครับ
นี่สนใจไปกันได้เลยนะคะ โชว์รูมเขาอยู่ตรงบริเวณถนนศรีนครินทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห เจ้าของเขาใจดีค่ะ ยอมให้ขี่รถเขาได้ให้ลองได้อะไรได
แหมคุณก็มันก็มัน้ ให้ลองได้แต่ก็ ต้องดูเงื่อนไขต่างๆด้วยอย่างที่บอกตะกี้ว่าคุณก็ต้องขี่บิ๊กไบค์เป็นอ่าครับเรื่องของอุปกรณ์อะไรก็ต้องครบ
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ เอาไปเป็นอ่า ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยการขับขี่บิ๊กไบค์เนี่ยมันต้องมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญในระดับหนึ่ง
ครับ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้อง save ตัวเองด้วยเพื่อความปลอดภัยอะไรต่างๆนะคะ
ถูกต้องแล้ว
แล้วก็ถ้า มีโอกาสอยากได้อยากอะไรอย่างเงี้ยก็เออได้มีโอกาสไปลองสัมผัสแบบนี้เนี่ยก็ดีนะคะ จริงๆแล้วเป็นนโยบายที่ดีนะ ของเจ้าของบริษัทในการที่แบบเราบางทีเราไม่รู้ไง
ใช่ครับ เพราะว่า คือรถสปอร์ตเนี่ยด้วยด้วยด้วยสรีระท่านั่งเขาจะแตกต่างจากรถพวก
ค่ะ
naked รถ
ค่ะค่ะ
touring อะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าเขาจะต้องก้มแนบกับตัวรถตลอดเวลา
อ่าใช่ใช่
ลูกค้าบางคนที่ไม่เคยขี่มาก่อนเนี่ย
ค่ะ
ดูรูปโฉมภายนอกอาจจะชอบ แต่พอได้ลองได้ได้ได้จับจองแล้วเงี้ย
อ่า บางทีอาจจะไม่ อาจจะรู้สึกว่ามันจะเมื่อยหรือเปล่าขี่ถนัดไหม
ใช่มัน อาจจะไม่ อาจจะไม่ตรงกับความต้องการของเขาที่ที่ซื้อมาขี่ไง
อ่าใช่ใช่ใช่
เนี่ยแหละครับก็เป็นนโยบายดีๆของ mobius motorbike ครับที่ที่ให้ลูกค้าได้ได้ลองคร่อมลองขี่ดูก่อนครับ
อ่า ค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกครู่เดียวค่ะ กลับมาในช่วงหน้าคุณเจพาไป test นะคะ test ride กับ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ค่ะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ